สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีสูตรดีๆมาแนะนำทำยังไงให้พริกดกจนกิ่งแทบหัก เราก็จะใช้สูตรง่ายๆสูตรที่เรามีอยู่ในบ้านในครัวของเราเป็นสูตรง่ายๆเราไปชมกันเลยค่ะนี้เราก็จะใช้กล้วยที่สุกงอมในกล้วยที่สุกนั้นเขาจะมีธาตุโพแทสเซียมและมีธาตุอาหารที่เยอะมากวันนี้เราจะใช้กล้วยจำนวนสี่ลูกค่ะจะเป็นกล้วยที่กำลังสุกแบบนี้หรือว่ากล้วยที่งอมกินไม่ได้แล้วก็ได้ค่ะเราจะนำมาหั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยค่ะ เราจะหั่นใส่ในภาชนะค่ะกล้วยก็จะช่วยบำรุงดอกเร่งดอกให้ติดดอกดีแล้วก็ยังทำให้ พริกของเรามีขั้วเหนียวขั้วไม่หลุดร่วงได้ง่ายอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เราหั่นกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะมีตัวช่วยก็คือน้ำซาวข้าวค่ะเราจะใส่ลงไปจำนวนหนึ่งลิตรค่ะน้ำซาวข้าวมีประโยชน์ช่วยเร่งต้นเร่งใบแล้วก็จะช่วยเร่งในการแตกยอดได้ดีค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไข่ไก่จำนวนหนึ่งลูกค่ะไข่ไก่มีประโยชน์เรื่องในการเร่งดอกและทำให้ติดผลดีขั้วเหนียวส่วนเปลือกมีประโยชน์มากค่ะเราก็จะบี้ๆใส่ลงไปค่ะก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นพริกของเราค่ะ และสุดท้ายเราก็จะใช้เป็นผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะผงชูรสก็จะช่วยให้รากนั้นแตกตัวได้ดี รากนั้นไปหาอาหารได้ดีแล้วก็ยังช่วยเร่งในการออกดอกอีกด้วยค่ะทำให้พริกของเรามีดอกออกเต็มต้นเลยค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ และคนๆให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่คนเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำฝามาปิดเอาไว้ค่ะเราจะหมักเป็นเวลาสามวันค่ะ หลังจากที่เราหมักครบสามวันเราก็สามารถนำปุ๋ยกล้วยนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ส่วนอัตราการใช้เราก็จะใช้น้ำประมาณห้าลิตรเราจะใช้ปุ๋ยกล้วยประมาณห้าช้อนค่ะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็สามารถหมักเก็บเอาไว้ใช้ได้นานเลยค่ะยิ่งหมักนานเท่าไหร่ธาตุอาหารในปุ๋ยกล้วยก็จะออกมาเยอะก็จะเป็นประโยชน์ต่อต้นพืชผักและสวนครัวของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรนี้เมื่อเราใช้เป็นประจำก็จะทำให้พริกของเราติดดอกดกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ นอกจากจะใช้กับพริกแล้ว เราก็สามารถใช้กับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยค่ะ โดยเฉพาะพืชที่มีดอกก็จะช่วยทำให้ติดดอกดี และไม่ทำให้ขั้วนั้นหลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ เราจะเห็นว่าพริกของเราติดดอกดกมากเลยค่ะ ดกจนกิ่งเขาเอนเลยค่ะ เอนติดกับพื้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกพริกเอาไว้ข้างบ้าน ก็อย่าลืมนำสูตรนี้ไปใช้ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ประหยัดต้นทุน แล้วก็ปลอดสารด้วยค่ะ เราก็จะมีพริกให้เก็บกินตลอดเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ